ดวงชะตาชาวธนูนะคะในวันที่ 13 เมษายนเป็นวันที่ดาวอาทิตย์เขามีการขยับย้ายนะคะโดยดาวอาทิตย์เขาเป็นดาวที่โคจรรายเดือนนะสำหรับในรอบนี้นะคะก็คือย้ายแล้วเป็นมหาอุดนะในปัจจุบันชาวธนูก็มีดาวศุกร์เป็นมหาอุดอยู่1ดวงแล้วนะคะดังนั้นเมื่อดาวย้ายปุ๊บในช่วง 13-26 เมษายนก็จะมีดาวมหาอุดถึง2ดวงดังนั้นส่งผลกับดวงชะตาเรื่องไหนบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะสำหรับชาวธนูนะคะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะสุภะเป็นความหมายในเชิงดีนะคะก็คือเรื่องงอกงามเรื่องเจริญก้าวหน้าเรื่องความคืบหน้ารวมไปถึงในเชิงเรื่องการลงทุนการต่อยอดต่างๆนะคะเมื่อมีกำลังแรงอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะไปเป็นคู่มิตรกับดาวประจำตัวดังนั้นการที่ดาวอาทิตย์ย้ายเป็นการส่งเสริมในเชิงบวกนะกับชาวธนูเนื่องจากมาเสริมดวงชะตานะคะดาวอาทิตย์ส่งผลให้ชาวธนูช่วงนี้นะคะเรียกว่าในระยะเวลา1เดือนนะชาวธนูจะมีโชคเกิดขึ้นจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องของความก้าวหน้าบางอย่างบางประการเกี่ยวข้องกับตัวตนเกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษานะคะหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องสินทรัพย์หรือปัญหาที่เผชิญอยู่ช่วงนี้มีแนวโน้มมีจุดคลี่คลายหรือมีคนเกื้อหนุนนะคะเนื่องจากดาวอาทิตย์ส่งผลในเชิงเรื่องของความมากความเยอะนะด้วยความเป็นมหาอุดนะคะดังนั้นเมื่อตัวตนมีความก้าวหน้าพัฒนานะก็ถือว่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตของชาวธนูช่วงนี้นะคะก็มีความเจริญปะปนอยู่ดาวคู่มิตรนะคะไปอยู่ในภพเรือนลูกหลานบริวารนะคะช่วงนี้ลูกหลานบริวารชาวธนูอาจมีจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะมีความก้าวหน้าในเชิงการเรียนหรือเรื่องการงานก็ได้นะนอกจากนี้นะคะ เป็นลักษณะภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนได้นะช่วงนี้ชาวธนูอาจมี โครงการริเริ่มสิ่งใหม่อยากจะหยิบจับทำนู่นนี่นั่นนะคะหรือว่ามีสิ่งที่หวังอยู่ในใจช่วงนี้อยากจะหยิบจับทำเป็นรูปธรรมนะคะก็ถือว่าจะมีปัจจัยหนุนส่งเสริมให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเริ่มคืบหน้าเป็นไปได้นะคะ ดาวในภพเรือนปุตตะนะคะก็ส่งผลเชิงเรื่องมีโชคด้วยนะโชคในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องเสี่ยงดวงอย่างเดียวนะก็อาจจะหมายถึงมีจังหวะช่องทางนะในการทำกำไรนะคะหรือว่าช่องทางหาเงินช่วงนี้นะอาจจะสะดวกง่ายขึ้นคล่องขึ้นมีจังหวะทำกำไรรวดเร็วนะคะเรียกว่าจะเป็นช่วงที่มีโชคมีดวงทางค้าขายดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะยังหมายถึงเรื่องของคนมียศศักดิ์ตำแหน่งมาเกี่ยวข้องกับชาวธนูช่วงนี้อาจจะหมายถึงสนับสนุนการค้าหรือมาคบหาสมาคมนะหรือช่วงนี้นะคะได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับหน่วยงานที่มันมีความน่าเชื่อถือก็ส่งผลในเชิงอาจจะมาติดต่อธุระมาซื้อขายนะหรือช่วงนี้นะคะมีเหตุต้องไปเกี่ยวข้องกับคนมีชื่อเสียงคนดังหรือคนมีเครดิตดีลักษณะนี้ได้นะคะสำหรับดาวหลายดวงช่วงนี้นะคะไปรวมกันอยู่ในภพเรือนพันธุก็คือภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวเรื่องสินทรัพย์เรื่อง เครือญาติต่างๆดังนั้นชาวธนูก็มีทั้งคู่ศัตรูและก็คู่ส่งเสริมในภพเรือนนี้นะคะบางท่านจึงมีเหตุให้ต้องจัดการมีธุระปะปังอยู่กับครัวเรือนหรือบางท่านเป็นเชิงขัดแย้งก็ได้เนื่องจากดาวคู่ศัตรูก็ส่งผลนะคะอย่างไรก็ดีดาวศุกร์นะคะเป็นมหาอุดในภพเรือนนี้ด้วยชาวธนูจึงมีลักษณะเรื่องของ ลาภผลที่เป็นมหาอุดนะคะ ลาภผลจากเรื่องการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์สินทรัพย์นะคะ บางท่านใช้บ้านใช้รถทำมาหากินนะก็มีเกณฑ์ได้ลาภผลจากเรื่องนี้นะคะ เป็นช่วงที่อาจมีคนเกื้อหนุนในเชิงเพื่อนสังคมแวดวงนะเรียกว่าชาวธนูก็มีตัวช่วยในเชิงเรื่องของคนรอบๆตัวอยู่นะคะ เป็นช่วงที่ชาวธนูก็อาจจะก่อเกิดความคืบหน้าในชีวิตหลายด้านหลายส่วนได้นะแต่อย่างไรก็ดีดาวศุกร์ของชาวธนูเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะคะ เมื่ออริมันเป็นมหาอุดด้วยนะช่วงนี้ก็อาจจะมีธุระวุ่นวายในบ้านได้นะเรียกว่าภารกิจเยอะนะคะ บางท่านก็ภาระเลี้ยงดูลูกหลานบริวารเงินทองก็รั่วไหลไปกับเรื่องในบ้านในครัวเรือนได้นะคะสำหรับชาวธนูในเชิงเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ รวมทั้งคู่ครองนะคะ ถือว่าเป็นดาวที่มีการโคจรผิดปกติ แล้วก็มีคู่ศัตรูมาอยู่ร่วมด้วยเป็นหลักเดือนแล้วนะ ดังนั้นเรื่องงานของชาวธนูนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะหรือว่าเป็นลักษณะมักมีความพลิกผันสูงนะเนื่องจากดาวยังถือว่ามีปัญหาอยู่นะคะ โดยเรื่องงานการของชาวธนูนะจะผ่านพ้นอุปสรรคหรือว่าความหนืดหน่วงล่าช้าเนี่ยประมาณปลายเดือนเมษายนนะเนื่องจากดาวพุธจะกลับมาโคจรเป็นปกตินะคะ ดังนั้นมันจะเป็นสภาวะคืบหน้านะอะไรที่ติดขัดมันก็จะเข้าสู่จุดที่ปลดล็อกหรือมีหนทางทะลุไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะสำหรับปัญหาในเชิงการงานหน้าที่ความรับผิดชอบของชาวธนูช่วงนี้นะคะสำหรับสิ่งที่ชาวธนูนะคะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะในช่วง รอยต่อนะคะ ระหว่างที่ดาวพฤหัสกำลังจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนอริในช่วงสิ้นเดือนนะคะ ชาวธนูต้องระมัดระวังในเชิงการเงินการลงทุนนะเนื่องจากดาวพฤหัสโคจรอย่างรวดเร็วนะคะ ในภพเรือนแห่งความโชคดีนะคะ หลังจากนั้นก็คือจะเข้าสู่ภพปัญหาอุปสรรคต่อเนื่องนะดังนั้นการลงทุนช่วงนี้นะคะ หากมีจังหวะหยิบจับทำกำไรได้แล้วก็รีบเอาเงินทุนกลับมานะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ต้องว่องไวในเชิงการลงทุนนะคะระมัดระวังในเชิงติดดอยนะคะ หรือว่าเรื่องการจมทุนหรือเรื่องของการเงินการทองที่จะค้างอยู่กับอะไรบางอย่าง เนื่องจากดาวจะเข้าสู่ภพเรือนอริอย่างรวดเร็วในช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะเรียกว่าในจังหวะช่วงดวงดาวเปลี่ยนผ่านนะคะ นักลงทุนระยะสั้นนะหรือใครที่หมุนเงินแบบเร็วๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ต้องระแวดระวังนะคะ โดยภาพรวมนะคะ ดาวมหาอุดในช่วงนี้ส่งผลเรื่องความเจริญก้าวหน้าในบางเรื่องของชาวธนูนะคะ นอกจากนี้มีลาภผลบางอย่างจากเรื่องสินทรัพย์นะคะ แต่ก็อาจจะมีเรื่องภารกิจการแบกรับในครัวเรือนหลายอย่างนะเนื่องด้วยดาวมหาอุดก็อยู่ในภพเรือนพันธุเป็นทั้งลาภผลและเป็นทั้งอริในดาวเดียวกันนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้กับชาวธนูนะคะสำหรับดวงชะตาในช่วง 13-26 เมษายน สำหรับดวงชะตาของชาวมิถุนนะคะ จะมีดาวอาทิตย์และดาวศุกร์เป็นมหาอุดในช่วง 13-26 เมษายนนะคะ ดาวอาทิตย์ของชาวมิถุนนะคะ มีกำลังแรงนะเรียกว่ากำลังสูงสุดในรอบปีนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่อง สังคม เรื่องแวดวงพี่น้องนะหรือเป็นไปในเชิง connection นะคะดังนั้นเมื่อดาวอาทิตย์ไปอยู่ในภพลาภะแล้วก็เป็นมหาอุดด้วยนะช่วงนี้ชาวมิถุนนะคะจะมีโชคนะก็คือดวงดาวส่งเสริมในเชิงเรื่องความกว้างขวางนะคะเรื่องแวดวงสังคมการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะหรืออะไรที่เป็นเชิงแนะนำบอกต่อนะก็ค่อนข้างส่งผลดีในเชิงการงานนะคะบางท่านอาจได้รับเงินทุนสนับสนุนการเกื้อหนุนบางอย่างหรือว่าการช่วยเหลือในเชิงสังคมนะมาจากเพื่อนร่วมงานบ้างหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายพี่น้องช่วงนี้เป็นลาภผลกับชาวมิถุนนะคะส่งผลดีในเชิงการงานเนื่องจากดาวอาทิตย์จะไปเป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสดังนั้นช่วงนี้นะคะ การงานนะมีเกณฑ์ได้หยิบจับงานใหญ่งานเยอะนะหรือว่างานที่มียอดขายเยอะได้นะเนื่องจากเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะมีเกณฑ์ได้มีหุ้นส่วนนะหรือลูกค้าที่มียศศักดิ์ตำแหน่งก็ได้นะหรือว่าเป็นไปในเชิงคนเกื้อหนุนนะที่มีความน่าเชื่อถือเช่นหน่วยงานองค์กรหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมนะคะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์อาจจะเกื้อหนุนการงานหรือว่าได้เกี่ยวข้องสมาคมในช่วงนี้ได้นะคะนอกจากนี้ยังมีการมีความโดดเด่นในเชิงสังคมนะเช่นได้รับให้เป็นเกียรติในการเป็นประธานต่างๆนะหรือว่า ได้ไปเกี่ยวข้องกับงานในเชิงประกาศเกียรติคุณงานที่หรูหรานะหรือต้องเข้าร่วมงานที่คนเยอะๆนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าชาวมิถุนโดดเด่นนะในเชิงสังคมนะคะ ดาวศุกร์นะคะก็เป็นมหาอุดในช่วงเดียวกันด้วยโดยดาวศุกร์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องมีโชคมีดวงดังนั้นการงานนะคะอาจมีจังหวะแย่งชิงแข่งขันประมูลนะได้งานดีๆมานะหรือว่าช่วงนี้มีจังหวะ ได้ริเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะมีงานใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆแปลกๆเข้ามานะรวมทั้งช่วงนี้อาจจะมีลักษณะเรื่องของงานไปเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์งานเบื้องหลังนะหรืองานที่ไม่คาดคิดงานด่วนนะช่วงนี้ก็อาจจะมีเข้ามาได้นะคะ ดาวศุกร์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะในส่วนหนึ่งก็คือเรื่อง ความรั่วไหลนะคะเรื่องการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดังนั้นอาจจะมีปะปนอยู่ช่วงนี้ก็คือรายจ่ายในเชิงบริวารนะคะลูกหลานมีจังหวะใช้เงินพอดีก็ส่งผลให้รั่วไหลไปในจุดนี้นะคะนอกจากนี้ก็หมายถึงการงานบางทีก็มีเรื่องด่วนๆเข้ามาให้แก้ไขนะคะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขดัดแปลงทางการงานบ่อยนะเนื่องจากดาวศุกร์ช่วงนี้ก็เป็นมหาอุดด้วยนะคะ สำหรับดาวในช่วงนี้นะคะไปรวมอยู่ในภพการงานของชาวมิถุนหลายดวงนะบ่งบอกเรื่องภารกิจหลายด้านหลายอย่างนะคะรวมทั้งดาวราหูเป็นคู่ศัตรูกับดาวประจำตัวของชาวมิถุนนะคะจะเดินโคจรแยกออกจากกันประมาณปลายเดือนนะดังนั้นใครมีปัญหาเรื้อรังทางสุขภาพนะคะก็ถือว่าปลายเดือนนะมีทิศทางดีขึ้นนะคะนอกจากนี้เรื่องของอุปสรรคในเชิงการงานนะก็ดีขึ้นด้วยนะในเชิงการติดต่อสื่อสารเรื่องเอกสารเรื่องของ การนัดหมายต่างๆนะก็จะเป๊ะมากขึ้นนะในช่วงประมาณปลายเดือนไปแล้วนะคะสำหรับในช่วงวันที่ 23 เมษายนนะคะ ดาวลาภผลก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนการงานอีกดวงหนึ่งนะดังนั้นถือว่าเป็นจังหวะดีต่อเนื่องในเชิงการงานของชาวมิถุนนะคะ ดาวอังคารเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภะนะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนกัมมะไปเป็นคู่ธาตุลมกับดาวราหูนะคะ ชาวมิถุนนะช่วงปลายเดือนก็จะเป็นจังหวะเดินทางนะหรืองานได้แบบปุบปับฉับพลันนะอย่างที่บอกอาจมีโชคจากเรื่อง ประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะ หรือว่าการงานมีลักษณะมาเร็วไปเร็วนะงานด่วนงานรีบนะงานที่ต้องมีลักษณะการให้เตรียมตัวค่อนข้างน้อยนะก็อาจจะมีเข้ามาแล้วก็ส่งผลดีนะเนื่องจากดาวลาภผลจะอยู่ในภพเดือนนี้เป็นหลักเดือนนะคะสำหรับในช่วงรอยต่อเมษายนนี้นะคะเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสเดินโคจรรวดเร็วในภพลาภะนะคะส่งผลดีลาภผลการงานนะบางอย่างก็คือรวดเร็วนะคะในเชิงการขยายตัวนะมีหุ้นส่วนมีผู้อุปถัมภ์ทางการงานการค้านะคะดาวพฤหัสจะย้ายภพเรือนในช่วง 30 เมษายนเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะดังนั้นรูปแบบทางการงานก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะในช่วงหลังเมษายนนะเรียกว่าอาจจะเข้าสู่สภาวะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลังมากขึ้นนะคะงานการที่อาจจะต้องมุ่งไปสู่งานออนไลน์นะหรืออะไรที่เป็นเชิงการค้าขายทางไกลนะคะอาจมีลักษณะการเดินทางบ่อยขึ้นได้นะเรียกว่าในช่วงหลังเมษายนไปดาวพฤหัสเป็นดาวการงานของชาวมิถุนนะคะเมื่อย้ายภพเรือนนะรูปแบบการงานชีวิตประจำวันความรับผิดชอบนะมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปด้วยเป็นระยะเวลา1ปีนะคะโดยภาพรวมนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวมิถุนจะมีโชคลาภนะจากเรื่องเพื่อนสนิทมิตรสหายพี่น้องนะคะคนเกื้อหนุนในเชิงแวดวงการงานนะคะในช่วง 13-26 เมษายนอย่างไรก็ดีมีรายจ่ายเยอะเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารนะคะและประกอบกับทิศทางดาวการงานนะกำลังก้ำกึ่งอยู่ระหว่างภพลาภะและเดินหน้าเข้าภพวินาศนะคะก็ถือว่า มองหาช่องทางปรับตัวนะการปรับเปลี่ยนทางการงานยืดหยุ่นหรือว่าดัดแปลงนะคะเตรียมไว้ด้วยเนื่องจากดาวการงานก็จะย้ายภพเรือนในช่วงหลัง 30 เมษายนดังนั้นความเปลี่ยนแปลงต่างๆก็มาเยือนไม่มากก็น้อยนะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการของชาวมิถุนนะคะ ก็ขอให้การเปลี่ยนแปลงใดๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวมิถุนก็เปลี่ยนไปในทิศทางบวกเป็นเรื่องที่ดีๆนะกับตัวตนและชีวิตการงานของชาวมิถุนนะคะแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ